สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูนกสุรภีนะคะ วันนี้จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายค่ะ เวลาที่นักเรียนอยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีกฎมีข้อตกลงของบ้าน เช่น ก่อนเข้าบ้านต้องถอดรองเท้า หรือเวลาตื่นนอนตอนเช้า ก็จะต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อย ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติตามกฎตามข้อตกลงของที่บ้าน ก็อาจจะถูกคุณพ่อคุณแม่ตำหนิได้ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ในสังคมของเรามีคนอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีกฎมีระเบียบ เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข คุณครูกำลังพูดถึงกฎหมายนะคะ กฎหมายก็คือข้อบังคับของรัฐที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้บังคับควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคมให้ปฏิบัติตามค่ะ หากฝ่าฝืนก็จะมีบทลงโทษตามข้อกฎหมาย เราจะอ้างว่า เราทำผิดไปเพราะเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะคะ กฎหมายมีความสำคัญหลายประการค่ะ เช่น สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสังคมและประเทศชาติ กฎหมายมีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า มีกฎหมายอะไรบ้างนะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเรา ค่ะมาดูกฎหมายทะเบียนราษฎรนะคะ ทะเบียนราษฎรก็หมายถึง ทะเบียนคนเกิด ทะเบียนคนตาย แล้วก็ทะเบียนบ้านค่ะ การมีทะเบียนราษฎรจะทำให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนประชากร เพศ การย้ายเข้าย้ายออก ซึ่งเป็นข้อมูลที่ให้ราชการเนี่ยสามารถนำไปดำเนินการวางแผนต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูอันแรกกันเลยนะคะ การแจ้งเกิด เมื่อมีคนเกิด เจ้าบ้านจะต้องแจ้งเกิดต่อนายทะเบียนท้องที่ภายในระยะเวลา 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เกิด แล้วนายทะเบียนก็จะออกเอกสารที่เรียกว่า สูติบัตร หรือใบแจ้งเกิด เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ การแจ้งตาย เมื่อมีคนตายนะคะ เจ้าบ้านจะต้องแจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่มีคนตาย ภายใน 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาตายหรือเวลาพบศพนะคะ ซึ่งนายทะเบียนเนี่ยก็จะออกเอกสารที่เรียกว่าใบมรณบัตรไว้ให้เป็นหลักฐานค่ะ การย้ายที่อยู่ การย้ายมีอยู่2ประเภทนะคะ คือการย้ายเข้าและการย้ายออก การย้ายเข้าหมายถึงการขอย้ายชื่อเข้าไปเป็นผู้อาศัยในทะเบียนบ้านที่เป็นที่อยู่ใหม่ โดยได้รับความยินยอมจากเจ้าบ้าน โดยจะต้องแจ้งย้ายเข้าภายใน 15 วัน ส่วนการย้ายออกหมายถึงผู้อาศัยอยู่เดิมย้ายที่อยู่ใหม่ ทางทะเบียนท้องที่จะส่งหนังสือทางราชการแจ้งให้เจ้าบ้านทราบค่ะ เจ้าบ้านจะต้องนำสำเนาทะเบียนบ้านไปแก้ไขเพิ่มเติมต่อเจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎรภายใน 15 วัน นับจากวันที่ได้รับหนังสือแจ้งนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้พวกเราสามารถที่จะ แจ้งย้ายปลายทางได้ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ประหยัดทั้งเงินและก็เวลานะคะ โดยการแจ้งย้ายปลายทางนั้นสามารถทำได้คราวละไม่เกิน 3 คนค่ะ และผู้ที่จะย้ายจะต้องไปแสดงตัวตนต่อหน้าเจ้าหน้าที่นายทะเบียนนะคะ ค่ะ และ ประจำวันของเราอย่างต่อไปนั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะ บัตรประจำตัวประชาชน คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็คงจะมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วใช่ไหมคะ บัตรประจำตัวประชาชนเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ เป็นเอกสารที่ยืนยันตัวบุคคล นับว่าเป็นเอกสารสำคัญลำดับแรกนะคะ ที่จะ เอาไปขอใช้สิทธิ์ต่างๆตามมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขอรับบริการ การยื่นเพื่อแสดงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล นะคะ หรือการเปิดบัญชีธนาคาร ก็ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนทั้งนั้นเลยนะคะ และ กฎหมายเนี่ยกำหนดให้ผู้ที่จะมีบัตรประจำตัวประชาชนได้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1. เป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. มีอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์ 3. มีชื่อในทะเบียนบ้านท้องที่ที่ไปยื่นคำร้องขอมีบัตร และ 4. การขอมีบัตรครั้งแรก ต้องยื่นคำขอภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่มีอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์ค่ะ และเมื่อมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว ก็ต้องเก็บรักษาให้ดีนะคะ เพราะถ้าหากสูญหายแล้วเนี่ยอาจจะมีมิจฉาชีพ หรือคนที่ไม่หวังดีนะคะนำบัตรประชาชนของเราเนี่ยไป ทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเราได้ค่ะ สำหรับการบ้านของสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม ข้อ 1 งานทะเบียนราษฎรต่อไปนี้ ต้องดำเนินการภายในระยะเวลาเท่าใด 1.1 การแจ้งเกิด 1.2 การแจ้งตาย 1.3 การย้ายที่อยู่ นักเรียนบอกจำนวนนะคะ เป็นตัวเลข แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าเป็นวันหรือชั่วโมงนะคะ ต่อไปข้อ 2 บัตรประจำตัวประชาชนมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ก็คือเราเนี่ยนำบัตรประชาชนไปใช้ทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ